ดีมีแห้งพี่น้องครับผมคลิปต่อมา เรื่องบรรยากาศการว่านแหน้ำมาไหมพี่น้อง คนเราจุดกับที่ผู้ขาว่านว่างหันเด้อหม่องนี้เขาเจ้าว่าเพิ่นได้ปลาไง ผู้ขาว่าสิไปหม่องเก้าหนองโน่นบ้านโน่นสังไปว่ากันฮอดเห็นเขาเจ้าอยู่นี่ก็เลยมาเบิ่งกันครับเพิ่นได้ปะ คนละคนพี่น้อง ก็จุดนี้คนหลายพี่น้อง เออเออ ถือบ่เนาะ ถือแน่บ่ถือแน่ ก็ได้บัตรได้ก็ได้หลายตัวนี้ ฟังพุ่นก็มี ฟังทั้งพุ่นก็มีครับ น้ำมาไหมเสร็จแล้วพี่น้องโยกนี่แหละอยู่บ้านแพงนี่แหละครับอยู่ฟังตรง ติดกับซีเจ ฟังตรงฟังตรงข้ามครับ นี่ครับบรรยากาศเป็น วัดโนนอ้อมแก้วโอ้เต้นอยู่ตัวนี้ไหม อยู่ติดกันครับหม่อง สาวน้อยเมืองโซ่ปิดวงมาห่างครับนี่ครับอยู่หัวขาวๆนี่ครับ
เอาบ่บ่เดี๋ยวเขาเสียมา เดี๋ยวเขาเสียพี่เอามา
น้ำไม่เลยครับน้ำคุ้นๆเป็นคลองเดียวกันครับที่คลิป ที่ลงให้พี่น้องเบิ่งหันแหละครับแต่ว่าส่วนที่ผมไปว่างหันมันเป็น อยู่ตำแหน่งมันอยู่เทิงก็นี่ เลยนี่ขึ้นไปประมาณสองโลกว่า
บัดบัดบัด บัด เนี่ย
นะครับมีคนถือว่า นี่ถือก็ได้หละพี่น้อง สะดุ้ง โอ้พวกเราได้อุ้มขึ้นมานี่ตัวงามตัวนี้ไหม
เอาแค่ยังแค่แค่พ่มเดี๋ยว เอาเอาไม่ชี้นี่
โอ้ตัวปลาตะเพียนไหมแมวไง
ปามอยู่เลยเลยได้ไหม
ตัวนี้ ปลาหาวน้ำครับพี่น้องเอ้ย
ไหนวะ
เต้นดงเด้งดงเด้ง น้ำกำลังมาครับพี่น้องน้ำกำลังมาเมื่อ เมื่อคืนก็แห้งเมื่อเช้าก็แห้งฝนเอาไหมเอาไหม
เอาแพ้
เอาไหมเอาไหม ปานหอดปะ
ไปเอาแพ้มาไปเอาแพ้มาห่วย
เสด็จขึ้นบกแห้งเลยมันพี่น้อง โอ้ มาแต่มาเนี่ยมันได้เปรียบโม่แพ้เอามา ฟังคุณเป็นไหนเนาะฟังคุณเนาะ ฝนขาดเม็ดแล้วพี่น้องมาหันฝนลิ้นเนาะ กลับไปบ้านกลับไปโดนเนาะเอาปลาไปไว้ ส่วนหนึ่งไม่ได้ล้างเอาไปไว้ซื้อ ว่าสิไปหม่องไม้ก็มันก็ต้องผ่านหันกันเลยเอาเอาปลาเข้าไปไว้ครับ ไปลุงน้อยเขาบ่น่าบ่เขา มารุ่นแผลนี่เบิ่งพี่น้อง เป็นในแผลนี่ มันผันขี่หลังเหี้ยหลายครับพี่น้อง ตะกอน ใบไม้เน่างาไม้แห้งมันหลายครับ หม่องภูขาว่าน นั่นล่ะ โอ้ถืออยู่นี่พี่น้องบาทสี่บาทห้าปลาขาว ได้เยอะครับได้เยอะ นี่โตอยู่หนองบ้านแพงแล้วครับสะพานบ้านแพงครับพี่น้องพิกัดเนี่ย ทางซีเจฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ โอ้ตัด ผู้ใดว่านไก่ได้ผู้นั้นได้วะเนี่ย โอ้แม่งคือสีอุ้มเนาะบัดนี้เนาะทางนี้ คนกับผู้ใหญ่ก็แสดงว่าได้ปลาตัวนี้ อุ้มปลาหรืออุ้มแหอยู่นะ ปลาขาวครับ ปลาขาวซอย เพิ่นบ่อยากว่านดิอ้วน ว่านแหเป็นบ่ โอ้ โอ้ดอกนี่ไหม ปลายังคือแม่สีเพอเนาะพี่น้อง ตัวปลาตะเพียนมันตัวใหญ่ครับแต่ ตะเพียนใหญ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี โอ้ยน้องผู้ขาซุ่มฟองนี่ก็ล่ะ ปลาตะเพียนไหมพี่น้องตัวบางใหญ่ครับ ปลาหาวน้ำน้ำมาไหมพี่น้อง ของตะไหลมือนี่แหละ ไปมาสู่มือก็บ่ไหลดอกแต่มือนี่ไหลครับไหลฮะ
เดี๋ยวขอฝาก
ถึงบ้านเราบ่หลายดอก แต่ก็ถืออยู่ครับ แต่ว่าหนองหม่องผู้ขาพูนหม่องผู้ขา ว่าน้ำกว้างๆโอ้สะดุ้งได้ตอนนั้น หม่องผู้ขาว่าน้ำกว้างๆหม่องคุณถือบานหลายครับเนี่ย วัดโนนอ้อมแก้วครับ นี่ครับเฮียนปามนาก็อยู่นี่แหละครับใกล้ๆกันนี่ย่างประมาณร้อยเมตรนี่ครับ หนองนี่กับเฮียนปามนาอยู่ติดกันเลยครับ หนองบ้านแพง มันเป็นสองหนองสามหนองต่อกันหนองบางใหญ่ครับเนี่ยปลาไปที่นี่กันน้ำมาก็สิมาตัวบัด โอ้เต้น ออกจากสะดุ้งบางว่าน่ะพุ่งลงเลย <laughs> บรรยากาศว่านแห น้ำไหมครับพี่น้อง หนองบ้านแพงครับอยู่ข้างทางเลยข้างถนนเลยครับ ผู้ใดผู้ถือเป็นจังหวะหาทางเทียกับมา ว่านสมจังหวะที่มันมาก็ได้ ก็หาสิไปอีกจุดหนึ่งหม่องหนึ่งพุ่นออกพี่น้องบ่ได้ว่านนี่มันคนหลายครับอยู่นี่ คนหลาย ว่านอีกหม่องหนึ่ง โอ้เสียสีชมพูถืออย่างน้อยก็เป็นหูสียิ้มๆเนาะ มันเป็นหน้าเราทรงนั้นบ่ เดี๋ยวเบิ่งรุ่นแผลนี่กันพี่น้อง ได้หยังบ่มีบ่ อึ๊บ เจ้าครับตรงนี้ครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับบรรยากาศล่าสุด ว่านแหน้ำลวงน้ำไม้ครับ อยู่ สะพานบ้านแพงครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนเดี๋ยวผู้ขายับไปหาน้องกันมาหน่อยครับ